บริการจัดส่งยาถึงบ้าน Health Rider โรงพยาบาลบึงกาฬมีบริการจัดส่งยาถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยที่บ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลบึงกาฬในรัศมี 15 กิโลเมตร จะได้รับยาภายในวัน เพราะจะมีไรเดอร์ขับไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยที่บ้านอยู่ห่างจากโรงพยาบาลบึงกาฬมากกว่า 15 กิโลเมตร จะต้องรอยาที่บ้าน 2-3 วันนะคะ เพราะยาจะถูกส่งไปกับไปรษณีย์ค่ะ ฉะนั้นผู้ป่วยที่บ้านอยู่ไกลต้องมียาเก่าเหลือเพื่อที่จะกินรอยาใหม่นะคะ จะส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองเท่านั้นนะคะ หากผู้ป่วยท่านใดที่เป็นสิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการ สิทธิเบิกได้จ่ายตรง ที่ต้องการใช้บริการจัดส่งยาถึงบ้าน จะมีค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ ข้อจำกัดในการจัดส่งยา ผู้ป่วยควบคุมยาได้ดี ไม่มียาฉีด ไม่มียาแช่เย็น และไม่มีน้ำเกลือ สนใจใช้บริการ แจ้ง คุณหมอ พยาบาล หรือเภสัชกรหน้าห้องยาได้เลยค่ะ สะดวกสบายไม่ต้องรอยา เว้นสัมผัส ลดระยะรอคอย หมดปัญหาให้ญาติมารับ บริการจัดส่งยาถึงบ้าน โรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ